สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอนในช่วงแรกของมือวันที่สิบสามเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางเน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากพ่อคนมักหวยค่ะอ่างวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดแรกนะคะคุณพ่อเราให้วิ่งบนหกวิ่งล่างห้านะคะจับคู่ล่างหาหนึ่งตรงๆค่ะพี่น้องคะส่วนบนคุณพ่อเราจับคู่ให้ศูนย์หกพี่น้อง เอามานี่นะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะแนวทางของพ่อคนมักหวยค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะค่ะเอา
ครับครับ
ขอบคุณเอ่อสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
จ้า
เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกแล้วก็
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะครับ
จ้า เออขอโทษนะคะเด้อวันนี้โทรมารบกวนจังหน่อย
ครับผมว่าเป็นอย่างดอกเพราะว่างานมันก็งานสบายสบาย
อ๋อค่ะค่ะ
แค่ว่า ย่านมันมีเสียงรบกวนแอดซื่อๆย่านมันผิดลิขสิทธิ์ที่หยังตรวจเสียงดังเนี่ยนะ
<laughs> โอ้อันอันบ่บ่เสียงดังอันบ่รบกวนค่ะ
ตอนนี้เขาแน่หนารถแล้วครับ
อ๋อสภาพว่าได้ยินเสียงปิดประตู จ้ะ
ครับกันอยู่ข้างนอกว่าไดก็เจ้าเฮ็ดหยังเสียงดังกันเลยเขาแน่หนารถ
อ๋อค่ะค่ะ เอามันโค้งสุดท้ายเด้อเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวมาเน้นให้นะครับแล้วก็จะมาปล่อยเลขสามตัวให้จัก สี่หา
ได้
หาง
ได้ค่ะ
ครับ แต่ว่าหลักร้อยเนี่ยผมมักมักแปดก็มักหกกันล่ะ
อืมจ้ะ
เขาว่ามันเคย มันก็เคยมันก็เข่าแน่หลุดแน่ล่ะมันก็บ่ค่อย มันก็บ่สูงวดดอกหลักร้อยก็ได้
จ้า
แต่มีแต่มีเขามีหลุดน่ะเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
เออมันเป็นแค่แนวทางเนาะ
ค่ะ
ครับ เอาเอาบนก้อนเนาะครับเน้นบนก้อน
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับ บนนี่ เน้น ห้าศูนย์กับห้าสองสี่ศูนย์กับสี่สองนะครับตัวเน้น
ค่ะ โอ้หาศูนย์กับหาสองสี่ศูนย์กับสี่สองนะคะ
ครับ
จ้ะ
หลักร้อยเอาเอาหกกับแปดละครับใช่ผมก็จะเอาแปดห้าสองนะครับ
หกกับแปดนะคะ
ครับ
อืมค่ะได้ค่ะ
แปดห้าสอง ตัวเน้นเลยครับครับตัวเน้นกับแปดห้าสองแปดห้าศูนย์นะครับ
ค่ะ โอ้ โอ้ได้ค่ะ แปดห้าสองแปดห้าศูนย์ค่ะ
ร่องกับแปดสี่สองแปดสี่ศูนย์ บ่มักหัวเก่าไปนำเด้อครับกันผมเดี๋ยวใส่เบิดโตมันก็สิว่าหลายหาง
จ้า อืม ค่ะ
เพราะว่ามีหกแหละตัวหนึ่งหลักร้อยที่ผมกัดขัดมาดึงออกมา
จ้า ค่ะ
ข้างล่างกะ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด โอเน้นครับ
ล่างหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดค่ะ
ครับ ล่องกับที่มี หนึ่งเก้าสองเก้า
หนึ่งเก้าสองเก้าค่ะ
สองห้านี่ก็อยากกันล้างไว้น้ำในเด้อครับเด้อ
ได้ค่ะ
ครับ แต่ชิ้นนี้ในซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่กับความมั่นใจอยู่ว่าน่าจะมาเพราะล่างกับบนเผลอเผลอจะมาเทิงล่างเทิงบนกับบอกว่าถืออะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิดังนะมั้ง เลขหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนี่
<laughs> มันเป็นอันมื้ออันนี้พอดีเนาะค่ะเนาะวันครูวันหยังนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิซื้อนำซี้แหล้วส่วนมาก
ครับรู้สึกว่าสิดังแล้วอยู่แถวบ้านมันส่งเสียดังๆแล้วเขาเจ้ามาเอาน้ำแล้ว กับเขาเจ้าลอตเตอรี่มาส่งถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าดังแล้วบ่ยังแต่รถกับผมก็บ่ได้ดอกลอตเตอรี่พวกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
อ๋อบ่แม่นเขาเจ้าสั่งจองไว้ตั้งแต่แรกๆพู้นบ่เนาะค่ะเนาะ
มัน เขาเจ้าว่ามันเบิดแต่ที่แรกพุ่นล่ะเขาสั่งไว้
อืม อันมันทุกปีหั้นล่ะอันถ้าเป็นวันครูวันหยังเนี่ย
ครับ
<laughs> จ้า
ก็นั่นแหละก็เน้นตามนั่นแหละครับ
ได้ค่ะ
กัดลอกเบิงเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผมก็คิดว่าที่เขาคือเก่าแหละครับ
ค่ะ
ยังมั่นใจคือเก่าโยงวันนี้จังได้ก็มา
คือจั่งหว่างหนึ่งหั้นก็ยังอั่นห้าหนึ่งตรงๆเนาะหว่างหนึ่งหั้น
มั่นใจทั้งหลัง ครับ
ค่ะ
มั่นใจว่า ข้างบนก็เน้นกับห่วยครับบูเล่นบูเพิ่นเล่นเป็นอาชีพก็ถูกแล้วครับศูนย์หกเนาะเน้นไหนเนาะ
ค่ะ
เข้าควบฝันครับ
อืม เอางวดนี้ฝันแล้วไปก่อหือ
<laughs> งวดนี้บ่ฝันเลย ฮะ
ฝันไปก่อนล่ะคะหืออันงวดนี้
งวดนี้บ่ฝันเลยอะเดี๋ยวเราคันฮอดมือครับมันฝันเดี๋ยวผมสิโทรไปบอกดอก
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่านั่งซื่อๆอยู่บ่ฝันเลย
อืม
ก็มีฝันเห็นแม่นั่นล่ะเห็นแม่แต่ว่าแม่เพิ่นก็ตายไปแล้วล่ะเสียไปหลายปีแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็ คิดว่าแต่เก่าถ้าฝันเห็นแม่เลขมักสิออกตัวเก่าได้เลขผมก็ได้ตัวเก่าผมก็บ่ตัดตัวเก่าออกเบิดกัน เอฟ ซี มักก็เล่นโลดเด้อครับ
โอ้ตัวเก่าพวกอันห้าหนึ่งอะเนาะค่ะเนาะห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง
ครับหานี่ แล้วก็เก้าศูนย์นี่แหละครับมันติด
อืมอืมค่ะ
มันก็ติดมาในสูตรเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ผมฝันเห็นแม่ย่ำใดเลขมักสิออกตัวเก่าแหม
ค่ะ
ให้ว่าคันมักกัดใจรถเด้อ เอฟ ซี เลยผมกับมั่นใจอยู่ดอกว่าจังไดก็มาเรียกผมบ่คู่หนึ่งกับคู่หนึ่งมาแท้ล่างบนเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันได้เดินแล้วมันสิหลุดยากอยู่
อืม จ้า
เป็นจังคือผมส่งข้อมูลในเบื้องนี่หลุดยาก
ค่ะ
ครับ แต่ก็อย่าลืมติดไว้จะขาดจะสิบเลยเด้อบ่ค่าได้ค่าประตู
<laughs> ได้ค่ะ
ครับ
จ้ะ อืม ค่ะค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลาย
ครับหนักแข้งหาศูนย์เด้อข้างบนแหละ
ๆหนักหนักแห้งหาศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับส่วนตัวกันต่อครับ
อืมจ้ะจ้ะได้ค่ะ
ตัวผมเนี่ยมาแข้งคือหาศูนย์
ค่ะ
ครับผม
อืมจ้ะจ้ะ
ได้จักหน้าที่แบบเนี้ย
เออ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวส่ำนี้ก็พอแล้วนะคะเพราะว่าย้านรบกวนเวลางานไม่เกรงใจไหมค่ะ
บ่รบกวนดอกครับแต่ว่าผู้เว้ามันเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเว้าบ่ค่อยเป็น
<laughs> เออก็ได้อันก็ได้อยู่ค่ะหกนาทีนี่เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยไปเว้าตืมอีกจักสองนาทีค่ะ ได้อยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ โชคดีนะคะ
ครับสวัสดีครับโชคดีบัดสุคนทั้ง
ค่ะ
เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าสี่นะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
สี่ห้าหกครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากพ่อคนมักหวยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่งวดแรกที่คุณบอกเรามาว่างแนวทางนำนะคะ ก็เข้ามาเป็นอ่าล่างหาหนึ่งตรงๆนะคะ บนคุณพ่อให้วิ่งหกนะคะ พี่น้องคุณพ่อเราจับศูนย์หกให้พี่น้องคะบางท่านบางคนเพิ่นก็อ่าเอาไปจับศูนย์หกก็เป็นเก้าเนาะพี่น้องเนาะถ้ากลับนี่ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้องคะงวดนี้โค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องเอาหลักร้อยนะคะหลักร้อยของคุณพ่อโค้งสุดท้ายมื้อนี้มีหกกับแปดนะคะ พี่น้องคะเน้นๆสองตัวก็คือห้าศูนย์พี่น้องแอดพันไปเขียนซ้ำสองเทื่อเนาะพี่น้องบ่แม่นมันสิมาอีหลีที่ห้าศูนย์พี่น้องคะแอดเขียนหาอ่ามีห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง ห้าสองอันนี้ชุดบนสองตัวบนมีซ้ำนี่พี่น้องคะสองตัวบนมีสี่คู่ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักหกก็เอามาใส่แต่ว่ามื้อนี้คุณพ่อเราจับอ่าแปดใส่ให้นะคะ พี่น้องคะจับแปดใส่ให้เป็นแปดห้าสอง แปดห้าศูนย์ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่สองนะคะเน้นๆคือแปดห้าสองกับแปดห้าศูนย์ค่ะ บันนี้ล่างค่ะล่างค่ะมีหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดตัวร่องหนึ่งเก้า สองเก้า สองห้านะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพ่อคนมักหวยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะอ่าสำหรับงวดที่ผ่านมานี่พ่อคนมักหวยวางแนวทางกับเบิ่งแล้วรวยนี่เป็นงวดแรก เล่าให้ วิ่งบนหกวิ่งล่างห้าเข้ามาเป็นห้าหนึ่งล่างตรงๆนะคะหกบนเนี่ยคุณพ่อเราจับคู่ให้ศูนย์หกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะโอ้ยถ้าแม่นมีพ่อแม่พี่น้องเอา ศูนย์หกนี่ไป ปีนขึ้นนี่เป็นศูนย์เก้านี่ก็ทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้ ก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางจากพ่อคนมักหวยนะคะจังใดกับพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของพ่อคนมักหวยพี่น้องคะหยิบจับซื้อหาลอตเตอรี่เอาไว้พร้อมนะคะพี่น้อง อากาศก็เริ่มเย็นมาแล้วเด้พี่น้องห้าโมงสี่หกโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะอากาศก็เริ่มเย็นเข้ามาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่าณขณะนี้นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อคนมักหวยนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ